ด YOSHIHARU นี่เป็นมีดคิริดาชิของญี่ปุ่นนะครับ ตัวที่ขายดีชั่วโมงนี้คือตัวนี้เลยนะครับอ่ะสามตัวเนี้ยเหล็กเบอร์เดียวกันนะครับ ความหนาของใบมีดต่างกัน แล้วก็รูปร่างต่างกัน แต่ลักษณะเป็นทรงคิริดาชิเหมือนกันนะราคาเท่ากันด้วยคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรี ใบมีดวัสดุ เอส เค ห้า เนี่ย นี่คือรุ่นที่ขายดีที่สุดนะตอนนี้คือมันเป็นรุ่นที่มาใหม่ มันออกมานานแล้วแหละ แล้วมันขาดตลาดไปช่วงนึงแล้วก็มาใหม่นะก็จะเป็น grip จับอย่างนี้นะครับ เป็น grip ยางอ่ะ เนี่ย ใช้งานง่ายๆเลย เหมือนคัตเตอร์เนี่ยใบอย่างเงี้ยเป็นคมแบบ single bevel นะครับ ตรงนี้มี gutter hook ด้วย เนี่ยแล้วก็มีปลอกมาให้คุณใช้งานได้เลยทั่วๆไปใช้เสร็จก็รับคืนคม เนี่ยใช้งานง่ายๆ มีหางให้ห้อยด้วยร้อยเก้าเก้าเองนะ วัสดุเดียวกันเลยสามอันนั้นนะเดี๋ยวผมเปิดตัวนั้นให้ดูว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น อาร์ บี หนึ่ง หนึ่งเก้าเก้า นะ ส่งฟรีด้วยเลย เพราะว่าผมซื้อเข้ามาเยอะก็เลยทำราคาได้ อย่างที่ผมบอกอะ่ะ ถูกมาก็ถูกไปอะ่ะ ผมขายเอากำไรไม่เยอะ อ่ะ นี่ อันนี้จะเป็นเหมือนกันแต่เป็นใบดำนะครับ ด้ามก็จะเป็นด้ามไม้ เนี่ยนะ อ่ะ นี่ สินค้ากลุ่ม Made in Japan ผมชอบนะ งาน Japan อ่ะ คือเป็นเป็นงานงานแนวแนวงาน craft อ่ะ มันเป็นงาน craft มือด้วยนะ คือเขาก็ทำของเขาอ่ะ มันไม่ได้ใช้เครื่องจักรแบบ แบบสมัยนี้นะ หรือแม้กระทั่งที่จีน ความเป็น value ของมันโอเคล่ะ คุณปั๊มได้เยอะจริง คุณขายถูกตัดได้จริง แต่แบบความเป็น value ของมันอ่ะ ผมยังชื่นชมงานแบบงาน made in Thailand งาน made in Japan คือผมผมเกาะ คือผมอย่างนี้ ผมเกาะความเป็นญี่ปุ่นมา แล้วและสืบทอดมามาเป็นมาเป็นความเป็น เอ็ม ซี ทู นี่แหละ สินค้าแบรนด์ที่ผมทำอ่ะเนี่ยแบรนด์ เอ็ม ซี ทู เนี่ยมันก็สืบมาเป็นแบบนี้ก็คือมันเป็นงานเก็บมืออ่ะเนี่ยถ้าคุณสังเกตนะ มันจะมีความเล็กๆน้อยๆที่มันไม่เท่ากันอ่ะ ของมีดของเครื่องมือของเขาอ่ะ อ่ะอันนี้จะเป็นตัวบางตัวนี้จะเป็นรุ่นขายดีที่สุดก่อนตัวนั้นออกมา เพราะว่ามันบาง แล้วมันดูไม่โหดดี เนี่ยนะครับ เนี่ยใบมีด เอส เค ห้า Single Bevel เหมือนกัน เหล็กเบอร์เดียวกันเลยนะ อาจจะมีความหนาที่ต่างกันบ้างตัวนี้บางที่สุด แต่ราคาก็เท่ากันนะครับ